เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน วันนี้พวกเราขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ผลของสูตรอาหารและสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ต่อการเจริญเติบโตของต้นแก้วสารพัดนึกในสภาพปลอดเชื้อครับ ซึ่งการศึกษาขั้นตอนการเพิ่มจำนวนของต้นแก้วสารพัดนึกในสภาพปลอดเชื้อ โดยศึกษาผลของสารควบคุมกลุ่มไซโทไคนินในการเพิ่มจำนวนยอด และผลของน้ำตาลซูโครสในการเพิ่มจำนวนรากก่อนนำอนุบาลเพาะปลูก โดยวัสดุปลูกชนิดต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเพิ่มจำนวนพืชกลุ่มอะโลคาเซียให้เพียงพอในเชิงพาณิชย์ต่อไปครับ
การทดลองที่หนึ่งครับ ศึกษาผลของฮอร์โมน บี เอ ที่ความเข้มข้นต่างๆ ต่อการเจริญเติบโตของต้นแก้วสารพัดนึกในสภาพปลอดเชื้อ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ชั่งอาหารสำเร็จรูปสูตร เอ็ม เอส บวก บี เอ ที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง และ สอง มิลลิกรัมต่อลิตร เป็นจำนวนสี่สูตรครับ ขั้นตอนที่สอง นำไปต้มในเตาไมโครเวฟที่ระดับไฟ หนึ่งพัน วัตต์ เป็นเวลา สิบ นาที ขั้นตอนที่สาม นำนำภาชนะที่บรรจุอาหารวางไว้วางวางไว้จนจนกระทั่งอุณหภูมิลดลงถึง หกสิบ องศาเซลเซียส ขั้นตอนที่สี่ เติมน้ำยาซักผ้าขาวไอเตอร์ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรต่อลิตร ขั้นตอนที่ห้า นำต้น แก้วสารพัดนึกใส่ลงไปในขวดพลาสติก ขั้นตอนที่หก บันทึกผลการทดลองครับ จากการทดลองพบว่าฮอร์โมน บี เอ ที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรต่อลิตร มีอัตราการเจริญเติบโตของต้นแก้วสารพัดนึกที่มากขึ้น ได้แก่จำนวนยอดเฉลี่ย จำนวนใบเฉลี่ย และน้ำหนักสดหัวเฉลี่ยที่มากขึ้น แต่เมื่อเพิ่ม บี เอ เป็นเท่าตัวอย่าง หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร หรือ สอง มิลลิกรัมต่อลิตร กลับทำให้มีอัตราการเจริญเติบโตของต้นแก้วสารพัดนึกที่ลดลง จากการศึกษาพบว่าฮอร์โมน บี เอ เป็นสารที่อยู่ในกลุ่มไซโตไคนิน และเมื่อสารที่อยู่ในกลุ่มไซโตไคนินนั้น ไปอยู่มากเกินไปในเซลล์พืช จึงอาจไปยับยั้งส่วนของรากได้ และนั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นแก้วสารพัดนึกมีอัตราการเจริญเติบโตที่ลดลงครับ ต่อไปขอเชิญพบการทดลองที่สองครับ
การทดลองที่สองนะครับ ศึกษาผลของน้ำตาลซูโครสที่ความเข้มข้นต่างๆ ต่อการเจริญเติบโตของต้นแก้วสารพัดนึกในสภาพปลอดเชื้อครับ หนึ่ง ชั่งอาหารสำเร็จรูปสูตร เอ็ม เอส เติมน้ำตาลซูโครสที่ระดับความเข้มข้น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ กรัมต่อลิตรจำนวน สี่ สูตร สอง นำไปต้มในเตาไมโครเวฟที่ระดับไฟ หนึ่งพัน วัตต์เป็นเวลา สิบ นาที สาม นำภาชนะที่บรรจุอาหารวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง จนกระทั่งอุณหภูมิลดลงถึง หกสิบ องศาเซลเซียส สี่ เติมน้ำยาซักผ้าขาวไอเตอร์ในอัตราส่วน ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรต่อลิตร เทแบ่งอาหารแต่ละสูตรลงในถ้วยพลาสติก ห้า นำชิ้นส่วนต้นอ่อนแก้วสารพัดนึกที่วางลงบนอาหารที่เตรียมไว้ขวดละหนึ่งชิ้น เมื่อครบเวลา แปด สัปดาห์บันทึกผลการทดลองครับ จากการทดลองพบว่าค่าเฉลี่ยของจำนวนราก จำนวนยอด จำนวนใบ และน้ำหนักส่วนของหัวมีค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกัน แต่เมื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำตาลซูโครสกลับทำให้ค่าเฉลี่ยของจำนวนราก จำนวนยอด และน้ำหนักส่วนของหัวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากที่สุดคือ เก้าจุดห้าศูนย์ รากต่อต้น หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ยอดต่อต้น และ สองจุดสี่สี่ กรัมต่อต้นตามลำดับ แต่ค่าเฉลี่ยของจำนวนใบจะลดลง ซึ่งค่าเฉลี่ยของจำนวนใบมากสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ใบต่อต้นครับ จากการศึกษาวิจัยที่ผ่านมาพบว่าผลของน้ำตาลซูโครสที่มากกว่า สามสิบ กรัมต่อลิตร มีผลต่อการเกิดและการเจริญของหัวพืชที่เลี้ยงไว้ในหลอดทดลองหลายชนิด แต่จำนวนใบทั้งหมดและใบที่มีสีเขียวมีแนวโน้มลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากการลดลงของค่า water potential ในอาหาร ทำให้เกิดสภาวะเครียด ส่งผลให้ใบเข้าสู่ระยะชราภาพเร็วขึ้นครับ ต่อไปนะครับ ขอเชิญพบกับการทดลองที่สามได้เลยครับ
การทดลองที่สามนะคะ คือการศึกษาผลของนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ระดับความเข้มข้นต่างๆ ต่อการเจริญเติบโตของต้นแก้วสารพัดนึกในสภาพปลอดเชื้อค่ะ เริ่มจากชั่งอาหารสูตร เอ็ม เอส เติมสารนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ระดับความเข้มข้น ศูนย์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรจำนวน สี่ สูตร จากนั้นนำไปต้มในเตาไมโครเวฟด้วยกำลังไฟ หนึ่งพัน วัตต์เป็นเวลา สิบ นาที แล้วนำออกมาพักไว้ที่อุณหภูมิห้องจนอุณหภูมิลดลงเหลือ หกสิบ องศาเซลเซียส เสร็จแล้วเติมน้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์ในอัตราส่วน ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรต่อลิตร และนำเทใส่ภาชนะพลาสติก ซึ่งเป็นเทคนิคการฆ่าเชื้ออาหารอย่างง่ายค่ะ จากนั้นนำชิ้นส่วนต้นอ่อนของต้นแก้วสารพัดนึกมาปักไว้ภาชนะละหนึ่งชิ้น และดำเนินการสังเกต และบันทึกการทดลองเป็นเวลา แปด สัปดาห์ค่ะ จากการทดลองนะคะ พบว่าเมื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นของนาโนซิงค์ออกไซด์ในอาหารสูตร เอ็ม เอส ทำให้ค่าเฉลี่ยของจำนวนรากจำนวนใบ และน้ำหนักสดทั้งต้นเพิ่มขึ้น โดยพบว่าอาหารสูตร เอ็ม เอส บวกนาโนซิงค์ออกไซด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร ทำให้มีจำนวนรากเฉลี่ย ยี่สิบสามจุดหกศูนย์ รากต่อต้น จำนวนใบเฉลี่ย หกจุดหนึ่งศูนย์ ใบต่อต้น และน้ำหนักสดทั้งต้นเฉลี่ย สิบห้าจุดหนึ่งห้ากรัมต่อต้น นอกจากนี้เมื่อเรานำต้นกล้าแก้วสารพัดนึกออกอนุบาล พบว่าสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นที่สมบูรณ์ และมีอัตราการรอดชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นาโนซิงค์ออกไซด์ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโต รักษาสมดุลของผนังเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์พืช กระตุ้นกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน ทำให้พืชมีความทนทานต่อความเครียด เนื่องจากสภาพแวดล้อมในกระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ นาโนซิงค์ออกไซด์สามารถกระตุ้นกระบวนการบางอย่างในพืชได้ เช่น การสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการทางชีวเคมีในพืช ซึ่งผลการกระตุ้นนี้ทำให้พืชมีการเจริญเติบโต และมวลชีวภาพเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้เรายังพบว่าที่ระดับนาโนซิงค์ออกไซด์ความเข้มข้นสูง สามารถเพิ่มปริมาณแคโรทีนอยด์ในคลอโรพลาสต์ได้ ซึ่งแคโรทีนอยด์เป็นสารสีมีบทบาทสำคัญในการรวบรวมพลังงานแสง นอกจากนี้แคโรทีนอยด์ยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันการสลายตัวของโมเลกุลคลอโรฟิลล์ในคลอโรพลาสต์ ซึ่งสอดคล้องกับการทดลองของลูก้าและคณะ ที่ได้มีการใช้นาโนซิงค์ออกไซด์ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมะกอกค่ะ และเรายังพบปฏิสัมพันธ์ระหว่างปริมาณแคโรทีนอยด์และคลอโรฟิลล์ที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อระดับความเข้มข้นของนาโนซิงค์ออกไซด์เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ ทำให้ใบของต้นพืชมีสีสดขึ้นค่ะ และนี่คือภาพการเจริญเติบโตของต้นแก้วสารพัดนึก เมื่อเวลาผ่านไป แปด สัปดาห์ ส่วนนี้คือ สอง เดือนหลังนำออกอนุบาล และนี่คือ หก เดือนหลังนำออกอนุบาลค่ะ
และในวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ